หน่อโจดครับกำลังปอกหน่อโจดอยู่เนี่ย ได้มาแล้วก็มาปอกทุบทุบจังซี่ล่ะ ทุบปุ๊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 บ เอาไว้แกง เออ ส่วนนี้ก็เอาไว้ต้ม ต้มน้ำแกงน้ำ อืม หน่อโจดเนี่ยหน่อโจดเป็นหน่อเวียเนี่ย หน่อยาวโคตรโลดเนี่ย อืม เพิ่นว่าเพิ่นหามาจากโคกน้อยเพิ่นว่า โคกน้อยอยู่แถวบ้านโจดใหญ่นั่นล่ะ เพิ่นหามาให้ พอดีไปบ้านขอนแก่น โอ้ยหาหน่อโจดให้น้องชายไปกินปากซองจักหน่อยก็น่าพะนะว่าเออก็ดีคือกันเสียไปแกง อยู่บ้านก็มียานางอยู่ อยู่ปากซองก็ได้ปลูกไว้งามอย่างนี้ ปอกแล้วก็ทุบทุบทุบเนี่ย ทุบเอาหมวกมันอ่อนๆอันแก่ๆก็ทิ่มไป เพราะโจทย์บ้านโจทย์ใหญ่ หน้าฝนบ้านนอกบ้านนาก็บ่อึดดอกครับมาโจทย์พ่อหาได้ ปอกแล้วก็ทุบๆเนี่ยเห็นบ่เอาไปแกง แกงแซ่บๆนะ เออแกงแซ่บๆ หน่อโจด ปอกเอาแต่ส่วนอ่อนๆไป แกงไว้ กินมื้อแลงนี่นะ แช่ข้าวเหนียวไว้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมียว ดูดิเนี่ย ยุ่งจริงๆเลยแมวก็ยุ่งโอ้ แมวก็แมวจรจัดดอก แม่มันตาย แม่มันตาย สงสารเลยแล้วมาเลี้ยงไว้สี่ตัว เลี้ยงไว้แล้วก็เป็นตาฮักก็เลี้ยงไป เอา เป็นจังไดได้ ไปเลยเหมียวไปเลยไปไปไป ไปนี่คือไก่ สิปอกหน่อโจด อืม มันแก่แล้วโจดก็ได้ก็ทุบๆปอกเอา หมองอ่อนนี่แหละ มือแรงสิแกงหน่อโจด หน่อโจดก็คล้ายๆหน่อไม้นะครับ หน่อโจดหน่อโจด หน่อโจดมันสิหน่อน้อยก็หน่อ ไม้อยู่ ไป มันสิขึ้นตามไร่ตามนาไป นั่นแหละ ชาวบ้านมันก็สิไปเก็บ ส่วนมากเพิ่นสิแกงมั่งต้มกินกับแจ่วกับป่นไป แซ่บ ถือกันคือหยังเนี่ย ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเด้อ แซ่บกว่าหน่อไม้ ไผ่ตงอีกหากินยาก นะปอกมาแล้วก็สวยนี่ ต้ม จิ้มน้ำพริกเลย ปลอดสารพิษ ของธรรมชาติอยู่ตามป่าตามดงไป ทุบๆจักหน่อย ทุบๆแกง แกงจะถ้วยเออ ส่วนนี้ก็เอาไปต้ม ต้ม พอสุกๆเฮ็ด น้ำพริกกิน กินกับน้ำพริกหยังก็ได้น้ำพริก เอ่อปลาแดกน้ำพริกปลาทู ได้หมดละ มาโจดเนี่ย เคยกินบ่ บ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อ แต่ว่าผมเคยกินแต่น้อยๆสมัยก่อนก็หา หน่อโจดตาม ห้วยตามหนองไป สมัยแต่ก่อนมันหลายครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆมีแต่ลำใหญ่ๆ หักอรดน้ำตามห้วยตามนั่นน่ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไอ้เหมียวอย่ามาเล่นดิ เหมียวนี่มันเป็นไงชอบ อยู่ใส่ก็โยหันแมวก็ได้ คนเห็ดหยังก็ เออบ่ว่ากัน เขาก็อยากจะมาพึ่งเราเราก็เลี้ยงดูเขาไว้ เราเลี้ยงเขาเขาก็รักเรา ไม่เป็นไร ถือว่าทำบุญ เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้พวกนี้ต้องต้มอย่างเดียวนี่ต้มเล็กๆนี่ ต้มแล้วก็ปอกเอาส่วนอ่อนๆจิ้มน้ำพริก ได้ ต้มก็ตัดปลายมันออกหน่อยยาวไป เนี่ยขนาดนี้ก็ อันนี้ก็ต้มอ่อนๆ นี่ก็ใช้ได้ แกงซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ แกง คาบเดียวก็พอ